ทำอะไรครับแคมุน
เอาคิวโพสเก็ตเก็บในเก๊ะ เพราะว่า
คิวโพสเกตเป็นของมีค่าของแคมุนเหรอ คือเราทำอะไรกันครับวันนี้
คือเดี๋ยวเนี่ยอีกแป๊บหนึ่งอ่ะบริษัทที่เขาฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคอ่ะเขาจะมา แล้วทีเนี้ยมันก็จะเป็นฝอยละอองฝอยที่ละเอียดละเอียดเป็นแบบน้ำยาพ่นใช่ไหมฆ่าเชื้อโรคทีนี้ถ้าเกิดอะไรที่มันแบบเปียกไม่ได้หรือว่าไม่ หรือกลัวมันจะเปียกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเก็บแม่เลยเก็บกล่องคิวโพสเกตก่อนเลย
อือหือ
ขอโทษนะ แล้วก็อะไรที่เราอยากให้มันแบบว่าวางไว้แล้วให้มันพ่นเราก็วางไว้เนี่ยเราอยากให้เขาพ่นอะไรก็พ่นแต่เดี๋ยวกระเป๋า
อ๋อที่บ้านเรารกเป็นเพราะอย่างนี้
เราจะแผ่ไว้อย่างเงี้ยแหละเนี่ยกระเป๋าไอ้ถุงอะไรเนี่ยก็คือให้เขาพ่นหมดทุกสิ่งอย่าง
ปกติไม่รกเท่านี้นะนี่เอาของมาแผ่ไว้
คือเขาบอกว่าไอ้น้ำยาที่พ่นเนี่ยมันเป็นฟู้ดเกรดคือมันไม่อันตรายคือเขาพ่น2 ชั่วโมงมันน่าจะระเหยหมดแล้วคือมันก็จะไม่อันตรายแล้วมันก็คือจะฆ่าเชื้อโรคหมดเรียบร้อยใน2 ชั่วโมงก็เข้ามาใช้ชีวิตปกติแต่ว่ามันอาจจะมีความเปียกไงถ้าเรากลัวอะไรที่แบบมันเปียกไม่ได้อะคือพวกเนี้ยเอกสารแม่หรือไอ้พวกเนี้ยเปียกไปเหอะแล้วเดี๋ยวพอมันแห้งไงมันก็จะแบบเชื้อโรคตายหมดมันจะย่นยู่อะไรนิดนึงก็ได้แต่ว่าไอ้กล่องคิวโพสเกตไม่ได้
อืม
เกิดเชื้อโรคอยู่ในกล่องคิวโพสเกตอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ไม่หรอกมันตายแล้วแหละคืออันนี้เป็นพวกแปรงสีฟันก็ผ้าคลุมไว้แบบนี้ว่างๆก็ล้างมือว่างๆก็ล้างมือตลอดผ้าปูที่นอนก็ไม่เก็บให้เขาพ่นไปงั้นอ่ะแล้วเดี๋ยวพอเขาพ่นเสร็จเรียบร้อยอ่ะเราจะเอาผ้าปูชุดเนี้ยที่เรานอนอยู่ปัจจุบันอ่ะไปซักแล้วเดี๋ยวปูใหม่พวกผ้าเช็ดตัวนี่เดี๋ยวเก็บซักหมดแต่เดี๋ยวเอาจะเอาไปคุมสิ่งที่อยากจะคุมก่อนเช่นโน้ตบุ๊กป้าก็คุมหน่อยก็ดีที่สำคัญเปียโนเดี๋ยวน้ำเข้าแล้วเดือดร้อน ฮะเธอเอาไปซ่อมอีก
อืม
4,500 เดี๋ยวหยิบผ้าเพิ่มเติมก่อน บอกขาก่อน เก็บแก้วเข้าตู้ ทำไมตู้มันเต็มอ่ะ ฮะ ตู้มันเต็มอ่ะพี่โอ
ตอนนี้นะคะ เด็กจิ๋วก็เตรียมของของเล่นเสบียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม้ค่ะ แต่ว่าเขายังไม่มาถึงใช่ไหมคะ
นี่เราก็เตรียมน้ำไปกินในรถเราจะอยู่ในรถคือคนนะตอนเขามาฉีดทำความสะอาดคนต้องไม่อยู่ในบ้านฉะนั้นคนไปอยู่ในรถอีไก่อยู่รถเขาแม่เรา3คนอยู่รถเราส่วนพี่สากับณัชชาอยู่ดาดฟ้าที่เป็น outdoor หมาจะอยู่กับพี่สาเดี๋ยวเอาหมาใส่ตะกร้าแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นไปนกก็อยู่ตรงนกคาดว่าตรงนกจะไม่ต้องฉีดเพราะว่าตรงเนี้ยร้อนมาก
อ่ะคุมผ้าหมดยังครับเด็กจิ๋วเปียโนคุมยัง
คุมแล้วไปดูในห้องคุมค่ะ นี่นะคะส่วนนี้ก็คือเราก็จับหน้าหนังสือของเด็กจิ๋วที่มันจะเปียกไม่ได้ก็เอาไว้ตรงนี้ ส่วนเปียโนแล้วก็เครื่องฟอกอากาศก็คุมไว้ค่ะ
คือที่เราให้เขามาฉีดวันนี้เนี่ยเพราะว่าเราได้พาผู้ติดเชื้อคืออีป้อมเนี่ยส่งไปโรงพยาบาลแล้วเราไม่ได้พารถโรงพยาบาลมารับไปแล้วที่เมื่อวันก่อนเล่าใช่ไหมว่าต้องรอคิวอะแบบนานใช่ไหมแล้วพอวันรุ่งขึ้นน่ะเจ้าหน้าที่ก็โทรมาสอบถามอาการอีป้อมอีกอะว่าอาการเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วอีป้อมก็ถามว่าเมื่อไหร่จะแบบมารับไปรักษาเมื่อไหร่จะได้เตียงเขาบอกอีป้อมคิวที่ 1,400 กว่า1,400 กว่าทุกคนฟังก็จะหายก่อนได้ไปไหม หรือจะยังไงคือมันรอไม่ได้ไงเราก็เลยต้องช่วยกันหาเองในที่สุดก็เลยได้โรงพยาบาลแล้วตอนเนี้ย
แต่ว่าจะแพงหน่อย
แต่ก็จะแพงหน่อยแล้วโชคดีอีกนิดนึงตรงที่ว่าอีป้อมอ่ะเขาทำประกันโควิดเขาเพิ่งต่ออายุก่อนที่จะเกิดเรื่องที่ออฟฟิศน่ะประมาณ
เหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า
วันสองวันเองอ่ะเขาบอกอ๋อเนี่ยน้องกวางมันมี SMS มาให้ต่ออายุทำให้หน่อยสิพี่ทำไม่เป็นแล้วก็ต่ออายุไปพอวันที่อีป้อมติดคืนนั้นแม่ก็โทรไปประกันเขาจะได้100,000เลยเอาแสน
คุ้มคุ้มคุ้ม
ไม่หรอกเพราะว่าแสนนั้นก็ต้องเอาไปจ่ายค่าโรงพยาบาลหมด
เป็นโรงพยาบาลเอกชนซึ่งก็ค่าใช้จ่ายได้เป็นแสนอยู่
ซึ่งแพง ใช่มากกว่าแสนแน่ไอ้แสนนึงอะไม่ครอบคลุมหรอกเดี๋ยวก็ต้องหาเงินมาอีกอะก็เลยเนี่ยเมื่อคืนโรงพยาบาลก็มารับไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะพ่นฆ่าเชื้อทั้งบ้านเลยทั้งออฟฟิศทุกห้องทุกซอกทุกมุม
อ้าวแล้ว
แล้วก็บ้านเราด้วยเดี๋ยวสเปรย์อยู่ไหนคะนี่ค่ะทุกคนเคยดูเรื่องอะไรนะเรื่องราวที่เป็นแบบไวรัส
พวกไวรัสล้างโลกอะไรพวกนี้
ไม่เคยค่ะ
นั่นแหละแล้วแบบว่าออกไปเราจะต้องเผชิญกับไวรัส
ไม่คิดเลยว่าเราจะมาถึงจุดนี้
จริงคือตอนนี้หลอนมากคนอื่นอาจจะแบบว่าบ้านนี้บ้าปะเนี่ย
ไม่ใช่เพราะเรามีผู้ป่วยอยู่ข้างนอกไง
ใช่เรามีผู้ป่วยอยู่ในบ้านทุกครั้งที่แม่ต้องลุยลงไปเอาของข้างล่าง
เหมือนเสี่ยงตาย
แม่จะต้องแบบเนี่ยแล้วปกติจะหนีบแอลกอฮอล์ไปอันนึงด้วยเนี่ยแล้วทำไมของมันเยอะอย่างเงี้ยมือนึงเจลแอลกอฮอล์อีกมือนึงสเปรย์นี่เป็นสเปรย์ที่ฉีดฆ่าคือมันไม่รู้ฆ่าได้ไหมอะแต่มันบอกแต่เพื่อความสบายใจอะแล้วก็ตัวจะต้องห้ามแบบไปพิงอะไรหรือว่ามือห้ามจับอะไรฉีดน้ำแดงไปก่อน
อยู่พิงแล้วค่ะ
แล้วจับอะไรประตูก็ต้องล้างมือแอลกอฮอล์นี่คือที่มีอยู่เกือบจะหมดบ้านละเทราดตรงแบบจุดสัมผัสหมดเลยอ่ะโอ้ยเหนื่อยไปหายใจไม่ออกไปลุย
แล้วแม่เมียวฝาลงไปเหรอคะ
ไม่ต้อง เชิญ อันนี้ห้องเกิดเหตุ
ห้องอีป้อม
อีป้อม
เดี๋ยว
เอาเรื่องผิด
เอาจิ๋วไอ้แม่น้ำก่อนหน่วยกล้าตายเอานี่
อุ้ยขอโทษลูก จริงๆอ่ะ น่าจะตายเพราะสเปรย์นี่แสบตามากเลยอ่ะน่าจะตายเพราะสเปรย์นี่ก่อน มันไม่ได้ไม่รู้มันจะได้ผลว่าจริงๆแบบนี้บ้าบอมาก ใจหนึ่งก็ว่ามันไม่ได้ผลนะแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็ต้องทำมีภารกิจอย่างหนึ่งคือเราจะต้องไปช่วยชีวิตสัตว์เลี้ยงของพี่ๆในออฟฟิศ
ใช่ค่ะเพราะพี่ที่ออฟฟิศเขาทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้มดเอยปลาเอย
โชคดีปลา
ไม่ปลามันตายไปช่วงสงกรานต์อยู่แล้ว
ตายแล้วมั้ง แล้วก็มดมีน้องหลายคนเลี้ยงมด
ไปดูสิ
บอกว่าให้เราไปกู้มดแต่พิมพ์
ปลาของพี่กันยังไม่ตายค่ะ
ปลายังอยู่เลยบ้า ตรงเนี้ยแหละที่คิดว่ามันน่ากลัวมากเพราะว่าตรงเนี้ย มันเป็นขวดเป็นที่พี่เขาอะแบบมากินน้ำอะไรกันอะ
แต่มันไม่อยู่ในอากาศแคมูลแล้วแคมูลไม่ได้จับอะไร
ใช่เขาบอกว่าตอนนี้พี่เขาไม่วันจากวันนั้นมันเป็น10 วันแล้วว่ามันตายหมดแล้วแต่เรากลัวที่ไหน มด นี่เหรอ ใช่ป่าวะ
นู่นค่ะ
ไม่มันมีหลายคนไหนโต๊ะท็อปอ่ะ
เนี่ยตัวท็อป
โต๊ะท็อปบอกว่าอยู่ข้างๆท็อปหยุดเอามือเราจับเองแล้วเดี๋ยวเราเช็ด
เนี่ย
ใช่ไหมใช่มดไหม ดูจากหน้าตาแล้วก็น่าจะใช่อ่ะ
ใช่ อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะแล้วมดอยู่ไหนอ่ะ
ไหนอยู่ตรงโต๊ะคว่ำอ่ะ
ดูไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงมดกันด้วยครับมูล
เออเนี่ยแหละมด
หยุดไป
ไอ้ถังนี่แหละ มดมันวิ่งใหญ่เลยอ่ะแต่มดท็อปเราไม่เห็นแล้วนะ นี่ยังเห็นว่ามันวิ่งกันใหญ่เลยใช่ป่ะแต่ของท็อปมันไม่มีนะ
มีมดอยู่ทั้งสองกล่องไหมลูก
กล่องนี้ไม่เห็นค่ะแต่กล่องนี้วิ่งกันเพียบเลยค่ะ กล่องนี้หายไปไหนไม่รู้ค่ะ
ไปรีบขึ้นรถเลยลูกไปกักตัวในรถ
แล้วป๊าป๊าก็ต้องเปิดให้สิคะเพราะมือหนูไม่ว่างมือนี้เลยจากของมันนี้ใช่ไหม ขอบพระคุณค่ะ ว้าย
สบายเลยนะเด็กจิ๋ว
สบายค่ะ
อยู่ในรถเย็นๆไป2 ชั่วโมง
กินขนมด้วยมีขนมมีเสบียงมาค่ะ
มือสะอาดไหม
สะอาดค่ะเพิ่งล้างมือค่ะ
อ่ะตอนนี้ทีมงานมาแล้ว
เนี่ยไปดูว่ามันหลายชั้นไหนคะ
ครับผม
5 ชั้นนะ
ขออนุญาตใส่รองเท้าเข้าไปนะ
ได้เลยค่ะ ตรงนี้ออฟฟิศเอาหมดเลยนะคะทุกอันแล้วก็เนี่ยหมดเลย
ครับ
ห้องน้ำห้องโดยเฉพาะข้างหลังเป็นครัว
ครับ
นี่คือครัวอยู่นี่
อ่า
คืออาหารช่างมันเดี๋ยวทิ้งหมดนะคะ
คือที่จะบอกคือมีประตูนี้แต่พี่ยังไม่กล้าเปิดไงเพราะว่าเนี่ย
ห้องนี้มันเป็นห้องคนป่วย
เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปฉีดก็ได้ไม่มีคนอยู่เนาะ
ห้องนี้ ไม่มีแล้ว
เข้าไปรถไปโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
ก็คือมีประตูบานเดียวที่พี่ไม่เปิดให้นะคือห้องผู้ป่วยนะ
อ่า
อันนี้คือให้สา นี่ให้สาพาหมามาอยู่ข้างบนนะณชา สบายดีไหม
ก็ให้เขาอยู่ในนั้นได้เนี่ยมันเป็นแบบนี้
เขาให้เปิดแอร์ทุกตัวเพราะว่าจะทำความสะอาดแอร์ไปด้วยเขาบอกจะฉีดไปในแอร์เลย
อ๋อเขาแต่งตัวเต็มยศแล้วเนี่ย เห็นป่ะแล้วมีน้ำยาเมื่อกี้ไม่ได้กลิ่นฉุนๆแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะฉีดเขาจะบอกว่าครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแต่ว่าเราจะต้องปิดไว้2 ชั่วโมงถึงจะเข้าได้
อ่ะฉีดเสร็จแล้วตอนนี้เก็บของอยู่
เสร็จแล้วเร็วมากเลย
ถึงครึ่งชั่วโมงไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงน่าจะสัก15 นาทีหรือ 20
ก็แค่เดินฉีดฉีดเดินไปฉีดไปเดินไป
ใช่
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เดินไปฉีดไปเนี่ยเขาก็ส่งรูปมาให้เนี่ยฉีดทุกห้องเลยเรียบร้อย
ฉีดมดด้วยมดตายเลยค่ะ
ใช่อุตส่าห์ช่วยมดออกมาแล้วดันเอามดไปวางไว้ตรงหน้าบ้านพิมพ์บอกแล้วให้มดมาเข้ารถ
บอยมดมาเข้ารถไม่ฟัง
ไม่
ก็ป้ากลัวมดมันหนาวอะไรบ้าง
กลัวมดหนาว แต่มดไม่อยู่ของแอนแล้วเราก็เลยไว้มดหน้าบ้านแต่บอกน้องเขาว่ามดอยู่ตรงนี้นะแล้วเห็นอีกคนที่บอกเนี่ยอีกคนนึงแล้วไอ้คนฉีดอีกคนนึงไงเห็นออกมาพ่นหน้าบ้านด้วย มดตายแน่นอน เดี๋ยวลองดูอ่ะไม่รู้จะตายเปล่า
เขาพ่นใส่มดเลยเหรอ
เขาพ่นตรงมดเลยเราเห็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวติดต่อไปจ่ายตังค์ก่อนนะทั้งตึกเนี่ยประมาณ
แล้วสอง
แล้วต้องรออีก2 ชั่วโมงกว่าจะเข้าไปได้ใช่ไหมคะ
เขาบอกจริงๆชั่วโมงหนึ่งลองเดินเข้าไปก็ได้ถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปแล้วอึดอัดก็ออกมา
อ้าว ถ้าเดินเข้าไปแล้วสลบก็
ไม่สลบเขาบอกหายใจแล้วรู้สึกว่ามันฉุนๆก็ออกมาอะไรเงี้ยก็อย่าเลย2 ชั่วโมงเหอะราคาตารางเมตรละ15 บาท
ฮะ
คือขึ้น
เฮ้ยทำไมมันถูกจังอะ
ไม่ใช่ถูกแต่ว่ามันเยอะตาราง400กว่าตารางทั้งหมดก็เกือบ 7,000 บาท แพง <laughs> หนูนี่ก็15 บาทเราไม่ได้1ตารางนะจ๊ะทีนี้ราคาเนี่ยก็จะราวๆเนี้ยทุกๆเจ้าแต่เจ้านี้ก็คือมี certificate ของน้ำยาอะไรมาคือแม่หาตอนนี้เข้าไปดูในเว็บจะมีทำบริการแบบนี้เยอะเจ้ามากมันก็คล้ายๆกันไหมว่าแต่เจ้านี้พอดีแบบเขาก็คุยดีไงแล้วก็มีแบบส่ง certificate ส่งอะไรมาให้ดูก็เลยเลือกเอาเจ้านี้มดไม่ตายคือเราเอามดไว้ตรงเนี้ยแล้วเราก็เห็นเขาฉี่ เราก็นึกว่ามดตายแน่นอน มดไม่ตาย
เนี่ย
มดไม่ตายมดไม่ตายนี่ไงมดไม่ตาย
ตาย
นี่เขาเลี้ยงเป็นแบบว่ามีสวนอะไรจัดสวนให้ด้วยนะ
ค่ะ
พี่ๆที่ออฟฟิศก็เลี้ยงมด ดูดิเนี่ยแล้วนี่รังมันเห็นไหม
มันหลบนะคะเด็กจิ๋ว
ก็2 ชั่วโมงผ่านไปแล้วเข้ามาในบ้านตอนนี้ไม่ได้กลิ่นอะไรไม่รู้สึกอะไร
ค่ะ
ตอนแรกเขาบอกว่าถ้าพี่จะเข้ามาชั่วโมงนึงก็ได้แล้วก็หายใจแล้วมันจะอึดๆแน่นๆก็รีบวิ่งออกไปแล้วก็รอ2 ชั่วโมงดีกว่าถ้า2 ชั่วโมงชัวร์เลยเพราะว่าตอนนี้ก็คือ เอี่ยมแล้วเกลี้ยงแล้ว
แล้วพวกกระดาษอะไรเปียกไหมคะ
เขาเห็นเขาพ่นไอ้นี่ด้วยพวกกล่องพัสดุอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เปียกเลยไม่เปียกค่ะฉะนั้นตอนนี้พวกพัสดุเราสะอาดแล้วโอเคค่ะก็ ลากันไปก่อนแล้วก็
ค่ะ
กักตัวต่อไปนะคะบ๊ายบาย
งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย